ต้องดูสถานการณ์หลังกุมภาว่าจะปรับรัฐมนตรีหรือไม่ตอนนี้ก็ยังคงไม่ปรับรัฐมนตรีก็3ประการที่กำลังเกิดขึ้น เกมทางการเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรรัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะแพง ถึงแม้ว่าสินค้ากำลังเริ่มสูงขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามไอ้โครงการที่บอกมีการทุจริตมีการทุจริตจนถึงขณะนี้ ยังไม่มีการไปยื่นเอาผิดต่อปปช.จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการชี้มูลความผิดจากปปช.นะครับทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ยังคงมีเสถียรภาพต่อไปส่วนฝ่ายค้านที่มีความประสงค์นะครับที่จะให้พลเอกประยุทธ์ลาออกยุบสภาเพราะพวกเขาหวังว่าจะได้มาเป็นรัฐบาลและลูกของทักษิณที่เรียกประชุมพรรคเพื่อไทยไปหมาดๆก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเรื่องของการประชุมลับ3ป.นะครับซึ่งก็มีรายงานจากนักวิเคราะห์ต่างๆว่าตอนนี้จะมีการสกัดอนุทินชาญวีรกุลไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ชะตาของพลเอกประยุทธ์นะจันทร์โอชาตอนนี้แขวนอยู่ที่อนุทินเท่านั้น และตอนนี้3ป.ก็กลับมาผนึกกันอีกครั้งหนึ่ง ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเกิดอะไรขึ้น3ป.พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะได้มีการคุยกันกินข้าวกัน ที่มูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งพลเอกประวิตรก็ทำอาหารให้กับพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกอนุพงษ์ทานนะครับในขณะที่เกิดกระแสข่าวลือนะครับเกิดขึ้นนะครับว่าอนุทินชาญวีรกุลนั้นมีการกว้านคนของพลังประชารัฐไปแล้ว16รายจากเดิมเนี่ยนะครับแตกออกจากพลังประชารัฐไปทั้งหมด21รายได้ไปเข้าภูมิใจไทยอยู่3รายและตอนนี้ก็มีรายงานว่าจะไปเข้าพลังประชารัฐเพิ่มอีกจำนวน16ราย นั่นหมายถึงสื่อต่างๆก็วิเคราะห์ว่านะครับคนกุมชะตา ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ อนุทินนะครับเป็นตัวการสำคัญ ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้นะครับนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ นะครับก็วิเคราะห์กันบอกว่าตอนนี้อนุทินเป็นคนกุมชะตา อนุทินเป็นคนกำหนดสถานการณ์จนส่งผลทำให้พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ต้องมีการประชุมลับ เพื่อทำการสกัดอนุทินนะครับและที่สำคัญตอนนี้พรรคแลมโบ้ก็มีปองพลอดิเรกสารไปเข้าร่วมกับพรรคแลมโบ้ธรรมนัสก็มีคนใหม่ๆไปเข้าร่วม กับธรรมนัส นะครับเพื่อเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ธรรมนัสก็บอกว่า จะพร้อมที่จะโหวตสวนถ้ารัฐบาลไม่เป็นกลางรัฐบาลไม่เหมาะสมธรรมนัสก็เดินอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามานะครับในขณะที่ นักวิเคราะห์ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลก็วิเคราะห์รัฐบาลกำลังจะไม่รอดและกำลังแย่และในขณะที่พรรคเพื่อไทย นะก็บอกว่าให้พลเอกประยุทธ์นั้นลาออกก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม ถ้าไม่ลาออกก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมนั้นจะลาออกไม่ได้เพราะถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแบบลงมตินะครับ 22 พฤษภาคมจะส่งผลทำให้ลาออกไม่ได้จะต้องไปตายกลางสภาและบอกว่าต้องลาออกทันทีลาออกให้ได้และเชื่อว่าพลังประชารัฐจะไม่มีใครเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแล้วเนี่ยนี่คือการวิเคราะห์และก่อนการวิจารณ์ตามสื่อต่างๆในสภากาแฟ ฝ่ายค้านที่มีการวิจารณ์อย่างต่อเนื่องทักษิณก็บอกว่ากุมภาพันธ์พลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้แน่นอนและเขาจะกลับประเทศไทยเดือนพฤษภาคม ในเชิงงานสังเคราะห์ข่าวลือที่ว่าการวิเคราะห์ที่ว่ามันเป็นความเชื่อทั้งนั้นเลย นะความเชื่อความจริงมันคนละเรื่อง ความจริง คือพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามีการกินข้าวกันจริงไหมจริง นะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรทำอาหารให้กับพลเอกประยุทธ์ทานจริงไหมอ้าวจริง นะครับที่ผ่านมานะครับจำได้ไหมฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมพูดมาโดยตลอดบอกว่า3ป.แตกกันแล้ว แตกกันเรียบร้อย3ป.ล่มพลเอกประวิตรต้องไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา2พรรคการเมืองพลเอกประยุทธ์ก็ตั้ง1ก็ไปตั้งพรรคของแลมโบ้ให้พลเอกประยุทธ์ไปตั้งพรรคของแลมโบ้จะส่งคนเข้ามาพลังประชารัฐอีกอันหนึ่งก็ปล่อยข่าว บอกว่าเนี่ยพลเอกประวิตรไปตั้งพรรคของธรรมนัสแยกตัวไม่พอใจ นะพลเอกประยุทธ์ซึ่งผมบอกไม่ใช่เป็นกลยุทธ์การทำการเมือง นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเลยเรียนมาตลอดการแตกพรรคลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันทำผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะ จึงส่งผลทำให้ นะฮะ ภูมิใจไทยคว้าไป3คน นะฮะไปอยู่ภูมิใจไทยในขณะที่แตกออกมาจากของธรรมนัสโอเคในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบ่งเป็นพรรคภาคเหนือแบ่งเป็นพรรคภาคอีสานรับผิดชอบลักษณะการต่อสู้ทางการทหารเรียกว่าสงครามกรองโจรเพื่อแบ่งชุดขนาดเล็กเข้าไปทำการรบในพื้นที่จะได้สะดวกในการปฏิบัติการโอเคเข้าใจตั้งเป็นพรรคการเมืองเข้ามานะครับซึ่งผมเรียนย้ำว่าการทำในช่วงเวลานี้มันยังไม่ถูกที่ ยังไม่ถูกเวลามันยังไม่ถูกจังหวะ มันจึงส่งผลทำให้เกมที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็น negative sum game ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรบอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้แน่นอนยุบสภาแน่นอน ลูกน้องทักษิณฝั่งเพื่อไทยก็พูดเหมือนกันอยู่ไม่ได้ต้องยุบสภาต้องเปลี่ยนนายกใหม่ต้องมีการเซอร์ไพรส์ยุบสภาลาออกแน่นอน ซึ่งผมเรียนมาตลอดมันยังไม่ยุบสภา ยังไม่มีการลาออก นะครับแน่นอน 1,000,000%วันนี้ข้ามมาเนี่ยเดือนมีนาคมแล้ว นะจากกลางมีนาและขณะทำคลิปเนี่ย ก็ยังไม่มีการลาออกหรือยุบสภาแต่อย่างใด ตอนนี้กระแสข่าวที่เกิดขึ้นมาอนุทิน นะจะเป็นตัวสำคัญเป็นคนชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์ไม่จริงไม่จริงคนละเรื่อง นะครับเป็นความเชื่อทั้งนั้น นะครับอนุทินก็บอกว่าเขาไม่กล้าเหิมไปเทียบกับ3ป.เขาพูดมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ปล่อยข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรก็ตอบกลับว่าไม่มีความประสงค์จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะถ้าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ คงเสนอชื่อไปตั้งแต่แรก นะมาเป็นนายกตอนนี้มันได้ที่ไหน นะครับส่วนเพื่อไทยบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย หรือพลังประชารัฐอาจจะไม่มีละรายชื่อ นะที่จะมีการเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปยืนยันฟันธงคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนต่อไปจะต้องมีพลเอกประยุทธ์ด้วยนะฮะเผลอๆมีคนเดียวด้วยเหมือนเดิม นะครับไม่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เกมการเมืองเป็นยังไงมันทำให้เกิดการระส่ำระสายเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมไม่เกิดการระส่ำระสายไม่ยุบสภาไม่ลาออกและไม่ปรับคณะรัฐมนตรีอย่างที่ผมเรียนไว้ไงต้องดูสถานการณ์หลังกุมภาว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่แต่ตอนนี้ก็ยังคงไม่ปรับรัฐมนตรีก็3ประการที่กำลังเกิดขึ้น เกมทางการเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรรัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะแพง ถึงแม้ว่าสินค้ากำลังเริ่มสูงขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามไอ้โครงการที่บอกมีการทุจริตมีการทุจริตจนถึงขณะนี้ ยังไม่มีการไปยื่นเอาผิดต่อปปช.จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการชี้มูลความผิดจากปปช.นะครับทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ยังคงมีเสถียรภาพต่อไปส่วนฝ่ายค้านที่มีความประสงค์นะครับที่จะให้พลเอกประยุทธ์ลาออกยุบสภาเพราะพวกเขาหวังว่าจะได้มาเป็นรัฐบาลและลูกของทักษิณที่เรียกประชุมพรรคเพื่อไทยไปหมาดๆก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็แค่นั้นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ